สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะพาทุกๆคนมาดูแพ็กเกจการทำข้าวเกรียบปลาทอดส่งขายตามร้านค้าในชุมชนนะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่ง สำหรับแผ่นข้าวเกรียบนี้สั่งมาจากภาคใต้นะคะ เป็นข้าวเกรียบปลา มีรสชาติอร่อยกลมกล่อม พอน้ำมันเริ่มเดือดเราก็ใส่แผ่นทดลองลงไปนะคะ ข้าวเกรียบเริ่มฟูแสดงว่าน้ำมันเริ่มมีความร้อน ได้ที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นชิ้นที่มันหักนะคะ เราลองนำมาทอดดู มันก็จะพองประมาณนี้นะคะ ใช้ตะแกรงร่อนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ทีนี้เราก็มาลุยกันเลยนะคะ ลงกระทะหลายๆแผ่นกันเลย ใช้ตะแกรงยียีเพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึงนะคะ พลิกด้าน ให้สุกทั่วแผ่น ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะคะ พอข้าวเกรียบเริ่มสุก แล้วก็ค่อยๆช้อนข้าวเกรียบขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ข้าวเกรียบก็สุก แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ปริมาณที่เราพอใจ เนี่ยจะกรอบแล้วก็ฟูเป็นแผ่นใหญ่อีกเท่าตัวเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่จะลองทอดขายดูนะคะ ต้องลองดูว่าลงทุนครั้งแรก จะได้กำไรหรือไม่ ถ้ามีผลตอบรับที่ดี ก็คงจะทอดขายไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นอาชีพเสริม เป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หลังเสร็จงานประจำก็สามารถทอดได้นะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เพลินเหมือนกันนะคะ ทอดข้าวเกรียบ แป๊บเดียวฟู แป๊บเดียวฟูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สีข้าวเกรียบทอด สวยงามน่ากินไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะ มาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ พอเริ่มได้ที่เราก็ค่อยนำมาบรรจุใส่ถุง เราก็จะใช้เครื่องซีลปากถุงนะคะ สามารถเก็บความกรอบไว้ได้นาน ไม่มีกลิ่นหืนไม่เหม็นอับเลยนะคะ เพราะว่าเราทอดเสร็จก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ปิดปากถุงด้วยการซีลลมไม่เข้าแน่นอนค่ะ ขายห่อละสิบบาทนะคะ แล้วก็ส่ง ถ้าเราส่งร้านค้าก็ให้ร้านค้าสองบาท เป็นอาชีพเสริมที่น่าลองนะคะ ก็เลยว่าจะลองดูสักครั้ง ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะข้าวเกรียบราคาสิบบาท สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครได้ทานรับรองต้องบอกว่าอร่อยค่ะ บ๊ายบาย